สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะนักเรียนกลับมาพบกับคุณครูปอนในวิชาวิทยาศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กันอีกแล้วนะคะสำหรับในวันนี้นะคะเรายังเรียนรู้กันอยู่ในเรื่องมวลเหมือนเดิมนะคะ แต่ในวันนี้เราจะทำกิจกรรมและเรียนรู้ในเรื่องอะไร นักเรียนก็ตั้งใจรับชมวิดีโอนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะ คุณครูนะคะมีเกมเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อทบทวนความรู้นะคะ มาให้นักเรียนร่วมเล่นกันนะคะ กติกาก็คือให้นักเรียนนะคะ เตรียมสมุดนะคะขึ้นมาจดคำตอบของตัวเองลงไปนะคะ ว่านักเรียนนะคะตอบข้ออะไรไปบ้างนะคะ คุณครูจะให้เวลา 5 วินาทีนะคะ ในการเขียนคำตอบลงไปนะคะสำหรับข้อแรกนะคะ มวลคืออะไรกอไก่นะคะ ปริมาณเนื้อของวัตถุทั้งหมด ขอไข่ แรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำกับวัตถุ คอควาย ปริมาณเนื้อของวัตถุบางส่วน งองู แรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำกับน้ำหนัก มวลคืออะไรนะคะ คุณครูจะให้เวลา 5 วินาทีในการเขียนคำตอบลงไป พร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะ
5, 4, 3, 2, 1.
หมดเวลาไปแล้วนะคะ เรามาทำการเฉลยกันดีกว่านะคะ ว่าคำตอบที่ถูกต้องคืออะไร คำตอบที่ถูกต้องคือ กอไก่นั่นเองนะคะ ปริมาณเนื้อของวัตถุทั้งหมดนะคะ มวลคือปริมาณเนื้อของวัตถุทั้งหมดนะคะ ไปกันที่ข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อ 2 น้ำหนักคืออะไร กอไก่ ปริมาณเนื้อของวัตถุทั้งหมด ขอไข่ แรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำกับวัตถุ คอควาย ปริมาณเนื้อของวัตถุบางส่วน งองู แรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำกับน้ำหนัก นักเรียนคิดว่าน้ำหนักคืออะไรคะ ได้คำตอบแล้วนะคะ ให้นักเรียนจดลงในสมุดเลยนะคะ คุณครูจะให้เวลา 5 วินาทีเหมือนเดิมนะคะ พร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะ
5, 4, 3, 2, 1.
ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ นักเรียนได้คำตอบว่าอะไรกันบ้างคะ งั้นเรามาดูคำตอบที่ถูกต้องกันเลยนะคะ คำตอบที่ถูกต้องคือ ขอไข่นั่นเอง น้ำหนักคือแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำกับวัตถุนะคะ ไปกันที่ข้อต่อไป ข้อใดคือหน่วยของมวล ข้อใดคือหน่วยของมวลนะคะ กอไก่ นิวตัน ขอไข่ เมตร คอควาย กิโลกรัม งองู กิโลเมตร นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ ถ้าได้คำตอบแล้วทำการจดเลยนะคะ คุณครูจะให้เวลา 5 วินาที พร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะ
5, 4, 3, 2, 1.
เวลาหมดลงแล้วนะคะ งั้นเรามาทำการเฉลยกันเลยดีกว่านะคะคำตอบที่ถูกต้องคือ กิโลกรัมค่ะ หน่วยของมวลคือกิโลกรัมนะคะ ไปกันที่ข้อต่อไปเลย ข้อที่ 4 ข้อใดคือหน่วยของน้ำหนัก ข้อใดคือหน่วยของน้ำหนักนะคะกอไก่นิวตัน ขอไข่เมตร คอควายกิโลกรัม งองูกิโลเมตร คุณครูจะให้เวลา 5 วินาทีเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนคงได้คำตอบกันแล้ว ทำการจดคำตอบลงในสมุดได้เลยค่ะ คุณครูจะเริ่มจับเวลาถอยหลังแล้วนะคะ
5, 4, 3, 2, 1.
ค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ หน่วยของน้ำหนักมีหน่วยเป็นนิวตันนั่นเอง เรามาถึงที่คำถามข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าเราอยู่ในพื้นที่ที่ต่างกัน น้ำหนักของเราจะเท่าเดิมหรือไม่เพราะเหตุใด ถ้าเราอยู่ในพื้นที่ที่ต่างกัน น้ำหนักของเราจะเท่าเดิมหรือไม่เพราะเหตุใด ยกตัวอย่างเช่น นักบินอวกาศอยู่บนโลกกับอยู่บนดวงจันทร์นะคะ กอไก่ ไม่เท่าเดิม เพราะมวลไม่เท่าเดิม ขอไข่ไม่เท่าเดิม เพราะแรงโน้มถ่วงต่างกัน คอควายเท่าเดิม เพราะมวลเท่าเดิม งองูเท่าเดิม เพราะแรงโน้มถ่วงไม่ต่างกัน นักเรียนคิดว่าข้อไหนถูกต้องคะ คุณครูจะเริ่มนับจับเวลาถอยหลังแล้วนะคะ
5, 4, 3, 2, 1.
ค่ะ ก็ หมดเวลาแล้วนะคะ งั้นเรามาทำการดูคำตอบที่ถูกต้องกันนะคะ คำตอบที่ถูกต้องคือ ขอไข่นั่นเอง ไม่เท่าเดิมนะคะ เพราะแรงโน้มถ่วงต่างกันนั่นเอง ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมนะคะ เกมเล็กๆน้อยๆที่คุณครูนำมาให้นักเรียนได้ทำการทบทวนนะคะค่ะสำหรับตัวชี้วัดนะคะที่เราจะเรียนในบทเรียนนี้นะคะ ก็คือระบุผลของแรงโน้มถ่วงที่มีต่อวัตถุจากหลักฐานเชิงประจักษ์นะคะ และจุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ คืออธิบายผลของแรงโน้มถ่วงที่มีต่อวัตถุได้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนดูภาพนี้นะคะ นี่คือภาพของอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ คือภาพของแอปเปิลที่ตกลงในน้ำนะคะ ภาพนี้ล่ะคะ คือภาพของอะไรคะ คือภาพของคุกกี้ที่กำลังร่วงพื้นใช่ไหมคะ และภาพนี้ล่ะคะ ใช่ค่ะ คือภาพโทรศัพท์ที่กำลังร่วงพื้นนะคะ ใน3ภาพนี้นะคะ มีอะไรที่เชื่อมโยงกันคะที่นักเรียนเห็น ใช่แล้วค่ะ คือการตกนั่นเอง เพราะฉะนั้นนักเรียนพอจะเดาได้ไหมคะว่าวันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องอะไรกัน ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาหาคำตอบกันว่า วัตถุทุกชนิดนะคะ จะตกสู่พื้นเสมอจริงหรือไม่ กิจกรรมนะคะที่คุณครูจะให้นักเรียนทำในวันนี้นะคะ คือ กิจกรรมชื่อว่าวัตถุทุกชนิดตกสู่พื้นโลกเสมอนะคะ โดยวัสดุอุปกรณ์นะคะที่จะใช้ในการทำการทดลองก็คือ สิ่งของที่มีอยู่รอบตัวนักเรียน 3 ชนิดนะคะ ให้นักเรียนนะคะเลือกสิ่งของที่มีอยู่รอบตัวเรามา 3 ชนิดเลยนะคะ จะเลือกเป็นอะไรก็ได้นะคะ ให้นักเรียนนะคะทำการจดตารางผลการทดลองนะคะ ของการโยนสิ่งของไปในอากาศนะคะ ลงไปในสมุดนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะทำการจดตารางดังนี้เลยนะคะ ระหว่างที่นักเรียนทำการจดนะคะ นักเรียนก็สามารถกดหยุดวิดีโอนะคะ และเมื่อนักเรียนทำการ จดบันทึกแล้วเรียบร้อยนะคะ นักเรียนก็สามารถกดเล่นวิดีโอไปได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ค่ะ เมื่อนักเรียนทำการจดบันทึกเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณครูนะคะจะให้นักเรียนนะคะนำสิ่งของ 3 สิ่งนะคะ ที่นักเรียนได้เตรียมมาเมื่อสักครู่นะคะ ทำการนะคะโยนไปในอากาศนะคะ โดยจะให้นักเรียนนะคะทำการโยนสิ่งนั้นนะคะ ซ้ำนะคะ 3 ครั้งนะคะ และให้นักเรียนนะคะทำการสังเกตดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ โดยอันดับแรกนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะทำการทดลองนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนจดบันทึกชนิดของสิ่งของที่นักเรียนทำการโยนนะคะ ลงไปในช่องตารางแรกนะคะ แล้วให้นักเรียนนะคะ ลองทำการพยากรณ์การทดลองนะคะ ลงไปในช่องตารางที่2นะคะ คาดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งของนะคะ เมื่อเราทำการโยน และเมื่อนักเรียนทำการทดลองที่คุณครูอธิบายไปเมื่อสักครู่นะคะ ให้นักเรียนจดผลการทดลองลงในช่องตารางผลการทดลองเลยค่ะ นักเรียนคงทำการทดลองกันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ งั้นนักเรียนลองมาดูผลการทดลองของคุณครูปอนสิคะ ว่าผลการทดลองของคุณครูปอนเป็นอย่างไรบ้าง ผลการทดลองของคุณครูปอนนะคะ คุณครูปอนจะใช้วัสดุ 3 อย่างด้วยกัน คือ 1 กระเป๋าสตางค์ 2 กระเป๋าเครื่องเขียน และ 3 สมุดจดบันทึกนะคะ คุณครูปอนนะคะจะทำการทดลองนะคะนำ3สิ่งนี้นะคะ โยนไปในอากาศนะคะ และคุณครูปอนก็จะทำการจดบันทึกลงในตารางเลยนะคะ ที่เราได้ทำการจดไปเมื่อสักครู่ โดยคุณครูปอนนะคะ จะเขียนชนิดของสิ่งของลงไปในช่องแรกนะคะ และคุณครูปอนจะทำพยากรณ์ การทดลองนะคะก่อนทำการทดลองลงไป พยากรณ์ของคุณครูปอนคือ กระเป๋าสตางค์นะคะจะตกลงสู่พื้น กระเป๋าเครื่องเขียนนะคะจะตกลงสู่พื้น และสมุดจดบันทึกนะคะจะตกลงสู่พื้น จากการที่คุณครูปอนนะคะได้ทำการทดลองนะคะ ผลการทดลองออกมาดังนี้นะคะ กระเป๋าสตางค์ของคุณครูปอนนะคะตกลงสู่พื้น กระเป๋าเครื่องเขียนตกลงสู่พื้น สมุดจดบันทึกตกลงสู่พื้นค่ะ เมื่อเราทำการทดลองกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นเรามาช่วยกันตอบคำถามหลังการทดลองกันเถอะนะคะ คำถามแรกมีอยู่ว่า ผลแอปเปิลที่หลุดออกจากขั้วของผลไม้จะเคลื่อนที่อย่างไร นักเรียนคิดว่าผลของแอปเปิลที่หลุดจากขั้วผลไม้จะเคลื่อนที่อย่างไรคะ เมื่อกี้เราได้ทำการทดลองไปแล้วใช่ไหมคะ ผลของการทดลองวัสดุของเรานะคะ มีการหล่นลงสู่พื้นนะคะ แล้วนักเรียนคิดว่าผลของแอปเปิลจะเป็นอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ ผลของแอปเปิลนะคะจะตกลงสู่พื้นนะคะ เนื่องจากมีแรงโน้มถ่วงของโลกมากระทำกับผลของแอปเปิล นักเรียนพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ต่อมา นักเรียนสังเกตเห็นที่ปากของนกไหมคะว่ามีอะไรอยู่คะ ใช่แล้วค่ะ มีปลาอยู่นั่นเอง ถ้าสมมุติปลาหลุดออกจากปากของนกจะเคลื่อนที่อย่างไรคะ เมื่อปลาหลุดออกจากนกแล้วจะเคลื่อนที่อย่างไร ถูกต้องแล้วค่ะ ปลาที่หลุดออกจากปากของนกนะคะ จะตกลงสู่พื้น เนื่องจากมีแรงโน้มถ่วงของโลกมากระทำกับปลาค่ะ นักเรียนพอจะสังเกตเห็นไหมคะว่า ผลแอปเปิลปลา หรือว่าวัสดุที่เรานำมาทำการทดลองนะคะ จะมีการตกสู่พื้นโลกเสมอเลย งั้นไปที่ถามนะคะ จะมาถามนักเรียนว่านักเรียนสงสัยหรือไม่ว่าทำไมดาวเทียมถึงไม่ตกลงสู่พื้นโลก จากการทดลองเราเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าวัสดุทุกอย่างที่เราทำการโยนขึ้นไปนะคะ จะมีการตกสู่พื้นโลกเสมอนะคะ แต่ทำไมดาวเทียมถึงไม่ตกสู่พื้นโลกล่ะ เพราะว่าดาวเทียมนะคะอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางของโลกมากนะคะ จึงทำให้มีแรงโน้มถ่วงของโลกที่มากระทำต่อดาวเทียมน้อย นักเรียนจำได้ใช่ไหมคะที่เราเรียนไป แรงโน้มถ่วงของโลกนะคะจะมีมากนะคะ เมื่ออยู่ใกล้จุดศูนย์กลางของโลกนะคะ และจะมีแรงโน้มถ่วงน้อยนะคะ เมื่อวัตถุนะคะอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางของโลกมาก ดังนั้นดาวเทียมนะคะอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางของโลกมาก จึงทำให้แรงโน้มถ่วงที่มากระทำกับดาวเทียมมีน้อยนั่นเอง และบวกนะคะ มีแรงสองแรงที่สมดุลกันพอดี คือในขณะที่ดาวเทียมนะคะ เคลื่อนที่เป็นทางโค้ง จะมีแรงสู่ศูนย์กลาง นั่นก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเอง และแรงหนีศูนย์กลางเกิดขึ้นนะคะ จึงทำให้ดาวเทียมโคจรรอบโลกได้โดยไม่ตกลงสู่พื้นนั่นเอง เปรียบเสมือนนะคะกับการเล่นชักเขย่อนะคะ เมื่อทั้งสองฝั่งออกแรงเท่ากันนะคะ จะเกิดแรงที่สมดุลกันนะคะ จึงทำให้ดาวเทียมนะคะ ไม่ตกลงสู่พื้นโลกนั่นเอง ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทำการทดลองนะคะว่าวัสดุตกลงสู่พื้นโลกเสมอจริงหรือไม่ นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะว่า วัตถุนะคะตกลงสู่พื้นโลกเสมอจริงหรือไม่ คำตอบก็คือจริงนะคะ เพราะฉะนั้นเราได้ทำการทดลองกันไปแล้ว นักเรียนเมื่อเรียนจบแล้วนะคะ อย่าลืมส่งผลการทดลองนะคะ มาในห้องเรียนวิทยาศาสตร์ของเราด้วยนะคะ สำหรับนักเรียนคนไหนนะคะ ยังไม่ได้เข้าในกลุ่มไลน์ของห้องเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ นักเรียนสามารถสแกน QR code และเข้าห้องเรียนวิทยาศาสตร์ของเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบความรู้ในเรื่องวัตถุตกสู่พื้นโลกเสมอไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับในชั่วโมงหน้าในคลิปวิดีโอหน้าเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องอะไร นักเรียนก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ และนักเรียนนะคะอย่าลืมกด Subscribe ของห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ของโรงเรียนอนุบาลลำนาลายของเราด้วยนะคะ เพื่อที่เวลาคุณครูนะคะ อัพคลิปวิดีโอนะคะ นักเรียนจะได้เห็นทันทีเลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูปอนก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสำหรับในคลิปวิดีโอหน้าเราจะมาเรียนอะไร นักเรียนก็อย่าลืมติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ